สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
This is my Samsung, it's my kind of.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Samsung Galaxy เอ สิบหก กำลังที่จะเปิดตัวนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนี้ โดยจะมาทั้งหมดเนี่ยสองเวอร์ชันเลย ไม่ว่าจะเป็น สี่จี บ้าง ห้าจี บ้างนะครับ ก็มีให้ได้เลือกกัน ซึ่งล่าสุดนะครับก็มีข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ในเรื่องของสเปคเนี่ย หลุดออกมาเพิ่มเติมนะครับ แอดก็เลยเอามาฝากกันในคลิปนี้ครับ อันแรกเลยนะเป็นสเปคของ Samsung Galaxy เอ สิบหก สี่จี สเปคเบื้องต้นของเขาเลยนะครับ จะใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า ส่วนในส่วนของหน้าจอจะเป็น Super AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ทั้งยังมีค่าในส่วนของ Refresh Rate หน้าจออยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ห้า ล้าน มาโคร สอง ล้านพิกเซล กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ การชาร์จที่เร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ ให้แรมมา สี่ กิก รอมหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ มาพร้อมกับระบบ Android แล้วก็แผ่นรักษาความปลอดภัย หก ปี ราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบ ยูโรในต่างประเทศ ถ้าตีเป็นเงินไทยคร่าวๆก็ประมาณ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ในขณะที่รุ่น ห้าจี นะครับ เบื้องต้นชิปเซตที่จะใช้เป็น Exynos หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับ ชิปเซตต่างกันแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในโซนยุโรปเนาะ แต่ในส่วนของเอเชียนะครับ จะเป็น MediaTek Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ ครับ ซึ่งก็แตกต่างกันอยู่ดี และในส่วนของ Super เอ่อ หน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็น Super AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ Full เอช ดี Plus อันนี้หน้าจอเริ่มคล้ายกันแล้ว Refresh Rate เท่ากัน กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านเท่ากัน Ultra Wide ห้า Macro สอง เท่ากันเลย การชาร์จเร็ว ห้าพัน เอ่อ ยี่สิบห้า วัตต์นะ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ แรม สี่ กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหมือนกันเป๊ะเลย แล้วส่วนของราคาก็จะแพงขึ้นนิดนึงอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ยูโร หรือประมาณ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ คือต่างที่ชิปเซต อ่ะ เอาง่ายๆ แล้วก็เชื่อมต่อ ห้าจี ได้ ราคาแพงขึ้นเล็กน้อย ประมาณนั้น จากสเปคข้างต้นนะครับ จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างในส่วนของ สี่จี และ ห้าจี เนี่ย ต่างกันในเรื่องของชิปเซตเท่านั้นเองนะครับ หรือราคาต่างกันประมาณ หนึ่งพัน บวกลบเล็กน้อยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวคราวหนึ่งแล้วกันที่เรานำมาฝากกัน เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย Galaxy A Series และยิ่งถ้าเป็น เอ สิบหก อะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Samsung ประจำแต่ละในแต่ละปีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการมือถือที่แบบ อ่ะ สตาร์ท เริ่มต้นเลยแบบเบสิก อะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นรุ่น เอ สิบหก ตัวนี้แหละ เพียงแต่ว่าต้องมารอรุ้นอีกทีนะครับว่าเข้าไทยเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันไหน เข้าไทยไหมราคายังไง เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย